ครับผมพันศักดิ์วรทวีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็3 อาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่
มหาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิครับ
อ๋ออยู่ที่ชัยภูมิเลย
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเราอยู่นั่น
มีล็อกกี้แล้วก็พี่สุดแดนไกลและพี่แสงอาทิตย์ครับ
ก็คือเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม 22 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
63ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับสรรเพชรเคยต่อยกันยัง
ครับผม ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็อาวุธหนักแรงครับฝีมือครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องแก้เกมทีละยกทีละยกไปครับ
ก็คือต่อยตามสไตล์แล้วก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเอาเนาะ
ครับผม ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ช่อง 7ครับ
ช่อง 7ก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
เพชรมรกตศิษย์นายกทวีตพงศ์ครับ
เป็นไงบ้าง
วันนั้นพลิกแพ้คะแนนครับ
พลิกแพ้คะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 128ครับ
128ก็คือเวทนี้เลย
ครับผม
แล้ววันนี้ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาสบายๆเลยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
สบาย ก็100%ครับ
สูงแข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดนะพร้อมชนะกับค่ายบ้างละ
แจ้งเกิดครับ ครับผม ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็4 กิโลกว่าครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
เยอะครับผม
หลักร้อยบวกเนาะ
100 200ได้ครับ
เราคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวชัยภูมิและทั่วประเทศครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พันศักดิ์ด้วยครับ วันนี้ แจ้งเกิดครับ
พร้อมเอาชนะกลับบ้านนะ
ครับผม
วันนี้ขอให้เราโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมสรรเพชร ส.สละชีพครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เกือบ2 เดือนได้ครับครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ลพบุรีครับซ้อมมาเรื่อยๆครับ
ก็ที่ค่ายเราเลย มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมอย่างนี้นั่น
ก็มีน้องๆในค่ายพวกชูทรัพย์แล้วก็
ในค่ายก็ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ จะ23ครับเดือน
เราสูงเท่าไหร่
สูง171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเรามากี่กิโลครับ
62ครึ่งครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าฝีมือก็ได้ครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับ
พันศักดิ์ครับ
พันศักดิ์เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็มีลูก ฟัดปั้มไปเรื่อยครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตั้งสู้ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เรานะแล้วพอเก็บอาวุธเขาได้กันนั่นแหละ
ครับ ครับ
เราเป็นของเราเลย
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนิน
รามเหนือวันนั้นต่อยกับ
กำชัยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้น็อก
พลาดแพ้โดนน็อกมา
ครับโดนแทงเข้าหน้า
แล้ว วันนั้นเวทเท่าไหร่
127ครับ
127ก็วันนี้มาต่อย128
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เมื่อคืนนี้กินมาปกติ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายหน่อยหนึ่ง
น่าจะเกินประมาณปอนด์หนึ่งครับ ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ตอนนี้น่าจะ ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าว
ก็คือเดี๋ยววิ่งเลยก็เดี๋ยวหน้าเต็มร้อยแน่นอนเย็นนี้บ่ายนี้
ครับ ครับ ป่านนี้น่าจะ100 ครับ
คือแล้วมาแจ้งเกิดด้วย
ครับผม
เราก็เลยหยุดไปเท่าไหร่2 เดือน
ประมาณ4 เดือน5 เดือน
4 เดือนแล้วนี่กลับมาเนี่ยนะ พร้อมแล้วไหม
พร้อมครับ
แจ้งเกิดด้วย
ครับผม
ต้องเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
4 โลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
ก็น่าจะ100เนี่ยครับ
หลักร้อยเนาะ
ครับ
เราคนจังหวัด
หนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวหนองคายช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวลพบุรีครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
คู่เอกช่อง 7ด้วย
ครับ
รอดูได้เลยวันนี้ต้องเกิดแล้วนะ
ครับผม ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ